พอดีพอดีไม่โล่งไม่โล่งเอาเลยต่อเลย กลางศอกออกใช่ดันขึ้นอึ๊บ โอเคหนึ่ง สอง ออก สาม ออกใช่สี่ ห้า หก เจ็ดสิบสองนะ แปด เก้า
อืม
สิบสองที ทีหนึ่ง โอเค
โอ้ย
ไปเลยสุดท้าย
อันนี้แบบรักษาอีกนะครบอย่างแบบอืม
หรอ จะมีด้วยว่าซื้อซื้อเหลือเกินเลยจำไม่ได้เลย
จำไม่ได้เนี่ยประจำเลย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
อืม
แปดสี่ที เก้า สิบสองทีสองที ทีเดียว
โอ้ย
เซตเดียวเซตเดียวสิบสองนะ
เออ
โอเค อ่าใช่ดันสุดปุ๊บ ตรงนี้ตรงนี้อ่า จำระยะไว้นะจำระยะให้ดีนะโอเคลอง สุดท้ายละดันขึ้น หนึ่ง อ่าเออดีสุดท้ายแล้ว สอง หายใจออกสาม หายใจออกสี่ หายใจออกห้า ปึ๊บหก ปึ๊บเจ็ด
อืม
แปดนี่สี่ทีสี่ทีหายใจออกเก้าสาม ดันสุดอ่าดีสองทีปึ๊บ ทีเดียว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 ปึ๊บ โอเค
โอ้ยก็ดีใจกับตัวเองนะ
มันก็มีมุมแหละมันก็เขาเรียกว่าอะไรทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสีย
ใช่ อืม
อ่ะ
อ่ะ
กดศอกลงนะอันนี้เบาอยู่นะลองท่าก่อนใช่หนึ่ง ได้ได้ฝึกหัวสองอ่ายี่สิบที
อันนี้เบานะ
ได้ลองท่าก่อน
อ๋อลองทาก่อนนะโอเค
ใช่สาม บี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 สี่ไม่ไม่ไม่บีบนี้นะแล้วดันขึ้นอ่าอย่างเงี้ย
อ๋อ
บีบอกนะเอาไปใส่บี อ่ามาหกบีบนะบีบใช่เจ็ด ถึงอกไหมมันเบาไปหน่อยแปดเอาท่าก่อน เก้า ไบเซปอยู่นี่บีบใช่สิบขออีกสิบทีบีบหนึ่ง
บีบไงอะ
อย่างเงี้ยอ่าสอง
มันติดเนี่ย
feel เหมือนแค่เราบีบเนี่ยเหมือนเราบีบอกเข้าไปอ่ะ สาม มันยังเบาอยู่ไม่ค่อยรู้สึกใช่ไหม
อืม
สี่ไม่เป็นไรเอาท่าก่อนอ่ะห้า
ไม่มันมันเหมือนมันไปไม่ได้อะเนี่ยมันติดเนี่ย
หก
ติดแผ่นนะ
อ่ะเดี๋ยว เจ็ดไม่ใช่ความรู้สึกแปดใช่ใช่ใช่เอาเอาสองทีก่อนเก้าขออีกที
เหรอ
โอเค
อืม
คือ คือถ้าฝึกกันได้อ่ะอันนี้คือ biceps นะถ้าพี่บอกว่าพี่พี่ให้แตงบี biceps สมมติ biceps อยู่นี้อยู่ตรงนี้อ่ะโอเคพร้อมหย่อนลงบีบสอง อ่ะอันนี้บี biceps เข้าหากันเออได้ไหมความรู้สึกขึ้นไหม สอง เออบีบสามเออพี่แต่พี่ดูมันก็โอเคขึ้นนะ สี่แรงดันที่สุด ห้าดันขึ้นอีกนิดใช่ใช่ใช่ ปึ๊บ หก เจ็ดดี ใช่ขึ้นแปดดี เก้า
อุ้ย
สิบ ขออีกสี่ที หนึ่ง สอง สาม
อืม
สี่ ห้าห้าสิบ หนึ่ง สอง สามสองที่ ทีเดียว โอเค
โอ้ย
อ่า ดีขึ้นไหมดีกว่าห้าไหมพร้อมสุดท้ายแล้ว ดันขึ้นหายใจออกหนึ่งนั่นแหละนั่นแหละแบบเมื่อกี้เลย ดันขึ้นสองดี ปึ๊บสามดี หายใจออกสี่ ห้า หก เจ็ดดีครับอีกแปด เก้าดีสามที่ดันขึ้นสอง ดันขึ้นทีเดียวทีเดียวทีเดียว โอเคอ่ะ
ลืม
ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
คอแห้งหมดแล้วเนี่ย
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่อุ้ยห้าอย่าเยอะสิ หก เจ็ด
เลยไปเนี่ย
แปดเลยเก้า อ่ะยี่สิบไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอเค
โอ้ย
หมด ตรงๆหน้านี้สวยอยู่ เออ สิบห้าแล้ว แทงตรงๆแทงมันลึกๆเลยใช่
รองเท้าจะหลุดอ่ะ
ทนไว้ก่อนทนไว้ก่อน อีกห้าวิ โอเคเก่งไว้
หืม
ใช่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  ดี ดีดีดีอีกสิบห้าวิ
โอ้
สิบ
เฮ้ย
ยัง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 ห้า โอเค
โอ้ย โอเค
อ่ะ โอเค พร้อมดูให้ตึงนิดนึงนะ เอาป่ะ สามสี่
ว้า
ยังยังยัง สี่สิบ สิบวิ
โอ้
ห้า